วันนี้อยู่กับเจ้า Suzuki Celerio สภาพโดยรวมสมบูรณ์มาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สีสันสวยงาม ไม่มีริ้วรอยขีดข่วน เดิมๆทั้งคันแท้จากโรงงาน เรารับประกันว่าของเราเนี่ยโครงสร้างแท้นะครับคันนี้ หรือรถของเราในเต็นท์ของเราเนี่ยก็ทุกคันนะครับ แท้ทุกคัน ก็คือเดิมจากโรงงาน สามารถนำช่างเข้ามาตรวจสอบได้ หรือว่าจะขับเข้าศูนย์ของผู้ผลิต อย่างคันนี้เป็น Suzuki ก็สามารถนำเข้าศูนย์ Suzuki กับเราได้เลยนะครับ เรายินดีให้ช่างตรวจสอบว่าเดิมจากโรงงาน แท้ทุกคัน ขายความจริงใจ ขายความซื่อสัตย์นะ ภายในก็เบาะช่วงฝากระโปรงหลังก็เป็นแบบนี้ สวยๆ แท้ๆ ถ้าเต็นท์ไหนเขาไม่จริงใจเขาไม่ให้ดูถึงขั้นนี้หรอก ถ่ายคลิปไว้ให้เขาเขาก็ให้ดูแบบคร่าวๆนะ รับประกันด้วยเรือนไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากศูนย์ เช็คศูนย์ได้อีกเช่นกัน เป็นวิทยุดิจิตอล ภายในก็สะอาดอย่างนี้ ที่นั่งด้านหลังก็สวยๆ แทบแบบเหมือนไม่มีคนเคยนั่งอ่ะ สวยๆ เบาะตึงๆ ใครสนใจก็ฝากข้อความไปได้ในแอปพลิเคชันนี้ ขอบคุณครับ